สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่รัฐสภานะครับ อยู่ที่สภานะฮะ เราจะมายื่นหนังสือ ให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะฮะ เพื่อ จะได้ไป ดำเนินการ กับผู้ว่าจ้างที่ไม่ยอมจ่ายค่าแรงพวกเรานะครับ ขอให้ทุกคนที่อยู่ ทางโน้นทางไอ้ไทยออยชลบุรีนะฮะ สู้ต่อไปนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับผม ขอทำภารกิจของตัวเองให้ สมบูรณ์ก่อนนะครับ สู้ๆครับพี่น้อง
เพื่อส่งสัญญาณให้ผู้มีอำนาจ ได้รู้ว่า ตอนนี้ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น ศึกของเรายังอีกยาวไกลอย่าเพิ่งรีบ